เขียนลื่น เขียนรื่นนะคะทุกคน เส้นดีมาก เจ้าตัวนี้ของอะไรนะ Perfect Eyebrow Pencil 3 in 1 ของ samooto นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเขียนดีเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ใช้ดีมาก เขียนแล้วนุ่มลื่นนะคะ ตัวนี้เลย Eyebrow Pencil ของ samooto นะคะ น้องเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ 3 in 1 เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของน้องกันเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวจะบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ย ชอบซื้อดินสอเขียนคิ้วหลายยี่ห้อเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่ชอบเพราะว่ามันมี 3 อย่างอยู่ในแท่งเดียวกัน อย่างที่เราซื้อของยี่ห้ออื่นเนาะที่พี่เจี๊ยบซื้อทั่วไปก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หัวอันนี้ใช้หมดแล้วนะ มันจะเป็นหัวดินสอเป็น skinny ก็เล็กหน่อยนะคะ ถ้าใครแบบอยากได้เส้นคมชัดก็เลือกเป็น skinny นะคะ แต่ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ เคที่ดอก็จะมีหัวแปรงนะคะกับหัวเขียน 2 อย่างเนาะ โดยปกติทั่วไปมาดูอีกแท่งหนึ่ง ยี่ห้อนี้ก็ดีของ cosluxe นะคะ ใช้ดี ก็จะมีเอา <laughs> กระเด็นไปแล้วนะคะ เป็นหัวเขียนกับแปรงนะคะ ปกติเนาะก็จะเป็นแบบนี้ แต่น้อง samooto น้อง samooto นะคะ เขาเป็น 3 in 1 เขาเพิ่มตัวไหนขึ้นมา เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบก็จะมารีวิวดินสอเขียนคิ้วของ samooto ค่ะ นี่ก็จะเป็นหัวเขียน ด้านนี้จะเป็นด้านเขียน ก็พี่เจี๊ยบมีเทคนิคแนะนำนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครใช้ดินสอเขียนคิ้วแล้วต้องการให้เส้นคมชัด เราจะต้องเหลาเขานะคะ ให้แบนๆเหมือนหัวปากเป็ด เหมือนปากเป็ดนะคะ นี่พี่เจี๊ยบว่ามันใหญ่ไป พี่เจี๊ยบก็จะขวานออกแบบนี้เนาะ นี่ทั้งสองด้านเลย เราก็จะเหลาน้องให้เป็นเหมือนปากเป็ดแบนๆนิดนึง เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายค่ะทุกคน เราก็จะได้เส้นคมชัด เวลาเราเขียนมันจะสวยงามมากเลย มันจะสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เราก็เหลาแล้วเนาะ ก็มาดู นี่ แล้วพอเวลาเราเขียน นี่ เนื้อสัมผัสของ ดินสอเขียนคิ้วของ samooto ตัวนี้ก็จะนุ่มรื่นเขียนง่ายนะคะ เทคนิคที่พี่เจี๊ยบบอกก็คือเหลาที่หัวเขานิดนึงให้ปลายตัด เป็นปากแบนๆเหมือนปากเป็ดเนาะ อันนี้ก็คือด้านหนึ่งที่เขาไว้เขียนนะ แล้วก็ ปกติพอเขียนเสร็จเราก็จะต้อง นี่ ตรงกลางก็จะเป็นหัวปัดเนาะ เอาไว้ปัดอย่างนี้นะคะ ปัดที่คิ้วเรา แล้วที่เขาเพิ่มเติมมาจากยี่ห้ออื่นก็คือ หัวด้านนี้ค่ะ เป็น นี่ค่ะ เขาจะเป็นมาสคาร่าคิ้วค่ะทุกคน ปกติถ้าเราใช้ที่เป็นสองหัวเราก็ ต้องซื้อมาสคาร่าคิ้วมาต่างหาก แต่ตัวเนี้ย ครบจบในแท่งเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้เวลาเราเขียนคิ้วเสร็จเราก็ปัดค่ะทุกคน ใช้ปัดขนคิ้ว ของเรานะคะ นี่ค่ะ มันก็จะช่วยให้คิ้วเราเนี่ยเป็นรูปทรง เรียงตัวสวย แล้วก็เป็นการเคลือบขนคิ้วเราให้อยู่ทนอยู่นาน แล้วก็ดูเป็นเส้นสวยดูคิ้วตั้งฟูนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็ ถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือเข้าไปใน Lazada shopee พี่เจี๊ยบว่ามีนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะหาลิงก์มาให้ก็ ตัวนี้แนะนำครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ samooto Eyebrow Pencil นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 159 นะ ถ้าพี่เจี๊ยบจำไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวไปดูราคากันอีกทีนึงแล้วแต่ บางทีอาจจะราคาลงกว่านี้เนาะใน Lazada shopee ก็สำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครจะนำไปใช้ เลือกซื้อ พี่เจี๊ยบว่าคุ้มค่ะตัวนี้ ก็ถ้าเราซื้อแค่ดินสอเขียนคิ้วปกติ มันจะมี2หัวนะ อย่างที่พี่เจี๊ยบบอก แล้วเราก็ต้องซื้อมาสคาร่าคิ้วอย่างนี้นะคะ เพิ่มเติม นี่คือมาสคาร่าคิ้วที่พี่เจี๊ยบซื้อมาใช้ต่างหากก่อนที่จะเจอเจ้าตัว samooto ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็ซื้อแท่งเดียวจบค่ะ มีทั้งดินสอแปรงปัดแล้วก็ อาย อะไรนะไม่ใช่มาสคาร่าคิ้วแหมไม่ใช่อายไลเนอร์นี่นะคะเปิดให้ดูเลยนี่ อันนี้คือด้านดินสอ แปรงปัด และอันนี้ก็คือ มาสคาร่าคิ้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สะดวกจบครบในหนึ่งแท่งค่ะทุกคน อย่าลืมไปตำกันนะคะสำหรับวันนี้พี่เจี๊ยบก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่พี่เจี๊ยบ อยากจะแบ่งปันนะคะ รีวิวเกี่ยวกับเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ความงาม รีวิวสินค้าแปลกๆ แล้วก็รีวิวสถานที่ท่องเที่ยว แบ่งปันการเลี้ยงลูกนะคะ รวมอยู่ในช่องเดียวเลยค่ะทุกคนแล้วสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องบิวตี้นะคะ ถ้ามีอะไรดีพี่เจี๊ยบสีจะรีบบอก และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ